ได้เป็นม้าทรงไหมครับ ตองมีโอกาสได้เป็นม้าทรงไหมครับนะครับมีโอกาสได้เป็นม้าทรงไหมแต่คุณแม่ดูให้นะคะ ตืด มีโอกาสได้เป็นม้าทรงไหมคะมีเรื่องจิตวิญญาณนะคะต้องฝึกสมาธิให้มากขึ้นนะคะมีโอกาสค่ะแต่ต้องฝึกสมาธิให้มากขึ้นตัวนี้คือไพ่ฝึกสมาธินะคะต้องฝึกสมาธิทำบุญสุนทานแผ่เมตตาจิตเยอะๆนะคะคุณตองก็จะ ก็จะมีโอกาสได้เป็นม้าทรงนะคะเนาะ มีคำถามถามขึ้นมาได้นะถึงว่าคุณแม่มองไม่เห็นเม้นเลยนะคะ น้องพลอยให้ดาวคุณแม่มาขอบคุณมากนะคะน้องพลอยให้ดาวคุณแม่มาขอบคุณมากนะคะ เนาะ อ่าต่อไปนะคะเรื่องความรักนะคะความรักก็ต้องมีจิตศรัทธาเชื่อมั่นว่าเราจะได้ความรักนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจากน้องพลอยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยให้กำลังใจคุณแม่นะคะ อ่าความรักนะคะต้องมีจิตศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราจะได้พบกับคนรักที่ดีนะคะแล้วก็รู้จักเวลารอคอยนะคะก็